แพ้อากาศยังไงครับ
ก็ไม่ว่า อากาศจะร้อนหรือจะหนาวอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยฝนจะตกอะไรก็ช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแดด
ครับ แล้วมันจะเป็นยังไง
อากาศร้อนๆจะจัด
มี
อาการก็จะเป็นผื่นนะคะขึ้นที่หน้าที่คอเงี้ยถ้าเป็นมากก็จะขึ้นที่ปากบางทีต้องใช้พวกแมสปิดไว้อะค่ะคือคนที่เขาเป็นบ้านหมุนนะคะเมื่อตอนที่รู้จักกันใหม่ๆเขาบอกว่านี่คุณเพนลองทานบิมสีเขียวไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่ออาการของคุณจะดีขึ้น
อืม
เพนก็เลยบอกว่ายังไม่โอเคนะขอให้คุณนะลองทานดูก่อนถ้าคุณบิมสีเขียวคุณหายอาการบ้านหมุนแล้วอะเดี๋ยวเพนจะกินเหมือนคุณก็เลยว่าอย่างเงี้ย
แล้วพอเขาดีขึ้นไหม
เข้าอาการดีขึ้นค่ะ
ก็เลยลอง
ค่ะก็เลยลองค่ะ
อ่าฮะแล้วลอง
แต่พอลองผ่านไปนะคะคือเพนจะทาน2แคปซูลก่อนนอนนะคะผ่านไปประมาณ7วันอาการผื่นแพ้ที่คันอ่ะ ก็ไม่มีละค่ะ
ตอนนี้มาบิมเป็นยังไงฮะ
2แคปซูลค่ะก่อนนอนทุกวันนะคะ
อ๋อ เป็นหนทางที่ถูกต้องมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลในศตวรรษที่ 21 นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว TH2 มีระดับสูงไปนะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม TH1 และ T regulator โดยเพิ่มถึง 2 เท่าในเวลาเพียง 15 วัน หากใช้วันละ 4 แคปซูล ทั้ง 2 ตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ TH2 ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ TH2 กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้า 1 แคปซูลก่อนนอน 1 แคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ 2 แคปซูลก่อนตอนเช้า 2 แคปซูลก่อนนอนแล้ว 7 วันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็น 6 แคปซูลต่อวันนะครับ 2-3 สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
เมื่อสมัยก่อนนี้ก็เวลาขับรถออกต่างจังหวัดอะค่ะ
อืม
หรือว่าเวลานั่งหน้าคอมนานๆหรือว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาที่ข้อเข่า
ข้างไหนฮะ
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวาอ่าฮะเคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เคย
ค่ะ
อ่าฮะ
เวลาขับรถนานๆออกต่างจังหวัดก็ จะขยับไม่ได้ค่ะจะล็อกเสียวแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะต้องนั่งนวดขณะขับรถตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยกระแทก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคยค่ะ
แต่เวลาพอนั่งพับเข่านาน
มีปัญหาที่ข้อเข่าค่ะ
ๆนั่งขัดสมาธิได้ไหม
สมัยก่อนไม่ได้ค่ะมันเหมือนมันมีปัญหา ตามข้อค่ะทุกส่วนตามข้อ
อ๋อตัวเองรู้สึกได้ว่าตามข้อก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะมันจะปวดตามข้อใช่ค่ะมันจะไม่เป็นที่เข่าอย่างเดียว
ไม่ใช่เฉพาะเข่าอันเดียว คืออยู่ในท่าไหนนานๆ
ค่ะมันจะต้องอยู่ท่านั้นเลย
จะเจ็บ
ถ้าจะย้ายท่าก็ต้องยกขาขึ้นลงจากรถก่อน
โอ
แล้วก็ใช้เวลาสักพักแล้วถึงจะเดินได้แล้วมีวันหนึ่งพี่สาวก็เห็นอาการเขาก็บอกว่าเป็นอะไรก็เลยบอกว่าปวดเข่าเนี่ยเวลานั่งนานๆหรือว่าขับรถหรือว่านั่งขัดสมาธินั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะเขาเอามาให้ลองทานดูค่ะ
้ ครับ อืม
เช้าสองค่ะเย็นสอง
หลังจากนั้นก็ดีขึ้นจริง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อย
แล้วทุกวันนี้ยังทาน
ๆทุกวันนี้ทานเหลือวันละแคปซูลค่ะ
หรือว่าละแคปซูล
ค่ะ
อาการเจ็บตามข้อต่างๆดีขึ้นไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
ค่ะตอนนี้ขับรถออกต่างจังหวัดได้
มิ อืม
ทำอะไรได้ไม่นั่งมานั่งปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย
มีได้ไปหาหมอไปตรวจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออะไรตามที่เรากลัวไหมฮะ
เมื่อก่อนเคยคิดว่าถ้าไม่หายจะไปค่ะตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ตรวจเลยแสดงว่าไม่มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ
มารุกเร้าเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร3ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป